ก็มีการมีการให้ข้อมูล ในเรื่องการส่งออกน้ำมันซึ่งข้อมูลตรงกันระหว่างกระทรวงพาณิชย์ กระทรวงพลังงานท่านปลัดพลังงานก็ไปเองแล้วก็กรมศุลกากรว่าที่เราดูเนี่ยผมก็ดูข้อมูลนะไม่ใช่ด่านที่ช่องเม็กที่เดียวผมมาดูหนองคายมุกดาหารแล้วก็มาดูเชียงแสนเชียงของเหล่านี้ด้วยว่ามีที่ไปลาวทั้งหมดอ่ะเพราะเราดูข้อมูลแล้วส่งออกไปกัมพูชาไม่มีแน่นอนทุก mode of transport ไม่ว่าจะเป็นทางบกหรือว่าทางเรือเพราะเราปิดทางบกแต่ว่าทางเรือไม่ได้ปิดแต่ก็ไม่มีไปทางไปที่ประเทศลาวเนี่ยก็ทุกคนก็ยืนยันว่าอันนี้เป็นเป็นไปใช้ในประเทศลาวผู้ค้าเองผมก็โทรหา ซี อี โอ ของทั้งสองบริษัทใหญ่ที่ส่งออกไปก็ยืนยันว่าปลายทาง destination ไปที่ประเทศลาวแล้วเราก็ดูปริมาณที่มีการส่งออกผมดูสิงตั้งแต่ตุลาพฤศจิกาธันวาเนี่ยปริมาณมันสูงขึ้นแต่ไม่มีนัยยะสำคัญถ้าเป็นมูลค่าแล้วบางบางเดือนเนี่ยต่ำลงด้วยซ้ำไปเพราะราคาน้ำมันในตลาดโลกอ่ะมันลดต่ำลง ก็ก็วันนี้ก็วันนี้เข้าไปประชุมข้อมูลที่ได้รับตรงกันกับ กระทรวงพลังงานก็คือปริมาณน้ำมันที่ส่งออกไปยังประเทศลาวเนี่ยผ่านทางชายแดนที่ที่เห็นในสื่อโซเชียลเนี่ยไม่ได้มากแบบมีนัยสำคัญแบบเพิ่มขึ้นห้าเท่าสิบเท่าไม่ไม่มีฮะ
ถ้าปริมาณไม่เพิ่มขึ้นแสดงว่าจะต้องกลับไปสู่จุดเดิมใช่ไหมครับคือมีการผ่อนปลนได้เหมือนเดิมเพราะว่าทางเราเองเขาเขาเขาก็เคืองๆอยู่เหมือนกันกับการที่ไปปิดกั้นดัก
ความมั่นคงนะคือผมให้ข้อมูลเฉยๆแต่ผมไม่ออกความเห็นในส่วนของเรื่องที่เราจะจะจะดำเนินการอะไรอย่างไรเพราะว่าวันนี้เราก็ดูแฟกต์ที่ที่ออกมาว่ามีมูลค่าการค้าทั้งสินค้าน้ำมันสำเร็จรูปที่ไปเนี่ยเป็นเท่าไหร่แค่นั้นเองแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยมันต้องดูประกอบกันหลายด้านในข้อมูลในหลายๆส่วน
เราต้องเพิ่มความเข้มงวดไหมครับ